ท่านบอกว่ามีการตั้งเป้าหมายในการทำงานไว้ด้วยกัน 5 แนวทางด้วยกันมีอะไรบ้างคะท่าน
จริงๆแนวทางหลักๆเนอะเรามีแค่3แนวทางนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะแนวทางอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องย่อยลงไปนะครับ
อืม
อันแรกเลยก็คิดว่า ในการที่จะทำให้ภาคเอกชนเนี่ยนะครับ แข่งขันแล้วก็เติบโตได้เนี่ยนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะ เรากำลังเปิดการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับ
อืมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เราจะต้อง ทำเป็นอันดับแรกก็เลยคิดว่าเราต้องช่วยตัวเราเองให้เป็นเราต้องเก่ง
ค่ะ
ครับ
นะครับเราต้องออกไปแข่งขันได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยมีความคิดว่าอันแรกเลยก็คือว่าเราต้องสร้างความขีดความสามารถ
ค่ะ
ให้กับตนเองให้กับผู้ประกอบการนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งอันนี้ก็มีหลายวิธี ในเรื่องที่2ก็คือว่าเราเมื่อเรารู้ว่าเราทำอะไรเป็นเราทำเก่งเราผลิตเป็นค้าขายได้
ครับ
นะครับเราก็จะออกไป connectivity คือว่าเราสามารถที่จะออกไปค้าขายกับ ต่างจังหวัดนะครับแต่
ครับ
ในจังหวัดเนี่ยออกไปต่างจังหวัดในภูมิภาค
ครับ
นะครับแล้วก็ในบริเวณเพื่อนบ้านใกล้เคียง
ครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ในประเทศที่ เราไปค้าขายในไกลออกไปนะครับ
ครับ
จากเพื่อนบ้านก็มาเป็นภูมิภาค
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปเป็นในระดับโลกนะครับ
ครับ ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็เป็นอันที่สองที่เรียกว่า
ค่ะ
หอการค้าไทยเราเนี่ยนะครับคิดถึงนะครับ
ครับ